วัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเลย
เอิ่มแฮปปี้แลนด์
แฮปปี้แลนด์อยากบอกว่าแฮปปี้แลนด์มีแบบที่ใกล้ชิดกับสัตว์อย่างนี้นะครับ มาชอบไหม มา เฮ้ยไม่มีนกตัวไหนมากินเลยเหรอ เฮ้ยมาอาหารนกอ่ะ
ระวังนกขี้ใส่หัว
โอ้โหนี่ครับจับโทรศัพท์ไปครับ นี่ครับ โอเคไหม นกเต็มเลยนะครับ อ้าวนี่แบบเรามาใกล้ชิดนกได้อย่างนี้เลยนะ ว้าวพ่อชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
พ่อชอบไหม ชอบ นี่ดูของพี่กอนี่กินใหญ่เลยตัวนี้ ดูตัวนี้กินใหญ่ไม่ยอมไปไหนเลยนะครับ
ไม่ยอมไปไหนเลย หนูกลัวเล็บมันมาก
นี่ตอนนี้ร่วงตรงนี้ด้วยนะ มันมีร่วงเลยนะ
วันนี้น่ารักมาก
อ้าวว้าวชอบไหม นี่ดูมาหาพ่อเต็มเลยนี่
สองตัว
แล้วมันมีสัตว์อย่างอื่นด้วยนะ
มีหมูเต่าหนู
เราไปดูเราไปดู เหรอนี่มีมีตัวหนึ่งเกาะอยู่มือถือด้วยนะนี่ นี่นี่มีตัวหนึ่งอยู่นี่ด้วยนะ นี่พร้อมยังพร้อมไปดูอย่างอื่นยัง โอเคไปดูอย่างอื่นกันต่อไปเราออกจากกรงนกแล้วนะครับต่อไปคืออะไร
ไก่
ไก่ที่ไหนเขาเรียกว่านกพิราบหางแพน
ตัว
แล้วต่อไปอะไรอีกมีอะไรอีกไปดูพาไปดูอีกพูม่ามาดูนี่
ว่าตัวอะไรตัวอะไรเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ภูมิตอบกัน
อ่า
ว่าตัวนี้ตัวอะไรครับเต่า
เต่าถูกไหม
ถูก
เต่าสุกตา มีอะไรอีก
หนึ่ง
มีอะไรอีก
หนึ่ง รักไปบ้านหนู
มีหมู มีอะไรอีกไปดูให้หมดก่อนเดี๋ยวมีอาหารให้อาหารได้นะครับถ้วยละยี่สิบบาท
ภูมิตัวอะไรครับตัวอะไร
เดี๋ยวให้ภูมามาบอกตัวอะไร
ตัวอะไรครับ
ภูมานี่คืออะไรครับ ตัวอะไร
เต่ากับอะไร
ตัวอะไร
เต่ากับกระต่าย
กระต่าย มาอย่าแบมือเข้าไปอย่าอย่า ไปดูมีอีกมีอีกนะมีอีกนะ
หมู
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวอะไร
หมู
อันนี้เพื่อนๆรู้บอกทีครับเขาคือตัวอะไรครับน่ารักมากเลยนะ
หมู ต่อไป
ตัวอะไรลูกหมูหมูอ่ะไปดูอีกตัวอะไร
นี่ดูแฮมสเตอร์อ่ะ
อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไร
หนูแฮมสเตอร์
ตัวอะไรนะ
หนูแฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์มีหนูแฮมสเตอร์นะ งั้นเราไปให้อาหารกันก่อนดีกว่าปะ เริ่มจากอะไรพ่อแม่ไปเอาอาหารปะ เริ่มจากป้อน ป้อนนมหมูเลยนะ เอาไปคนละขวดเลยภูมาด้วยขวดหนึ่งครับ ภูมาเอานี้เอานี้ไป
มาแล้ว
ผมว่าป้อนนมหมูเลยครับ ผมว่าป้อนนมหมูเลย อู้ หมูหมูอู้
หมดแล้ว
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
อ้าวมา
เอาดีๆนะครับเอาดีๆนะครับ
เธอว่ากลัว
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวผมว่าชอบ อุ้ยถอยแล้ว คนชอบหมูนะไม่ถอยออกไง
ยังไม่หมดให้ตัวนี้บ้างตัวนี้
อ่าตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ต่อไปกระต่าย กระต่ายโอเคเอาหนึ่งอันครับหนึ่งอันเอาหนึ่งอันพอเอาหนึ่งอัน เออเอาที่คีบด้วยมา
เต่า
ปลาเอาให้เต่านั่นแหละถูกแล้วเอาให้เต่าก่อนนี่เต่าอยู่นี่ ไป อันนี้ให้อาหารเต่ากันนะครับ กอกอกอ เนี่ยขอพี่กอแล้วครับ เอาที่คีบให้เอาที่คีบให้ไม่ได้ไม่ได้ให้มือไม่ได้ คีบคีบลูก อ่ะป้อนป้อนเลยเอาให้เต่า
อ้าว มาเดี๋ยวพี่คีบให้โอเค
แล้วพี่กอให้พี่กอป้อนให้พี่กอป้อน ให้พี่กอป้อนเต่า งาบ โอ้โห <laughs> ไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบ งาบงาบงาบ <laughs> งาบงาบงาบ เอาเร็วให้เร็วผมมาเอามือออกผมมาอย่าไปใกล้ใกล้ไม่ได้ครับใกล้ไม่ได้ถอยถอยถอย อ่านั่งนั่งดูตรงนี้ผมว่าดูตรงนี้ พอแล้วลูกเอาออกเลยอ่างั้นแหละ โอเคเดี๋ยว
ให้ก้างมัน
อ่าอ่าให้ก้านให้ตัวนี้ตัวหนึ่งหลับแล้วมั้งเนี่ย
ไหนเราไปให้ตัวนู้นกัน
ดูนี่มานั่งดูเลยไม่เอาไปให้เขาเนี่ย
กลัว
กลัว นี่ครับโอเคเดี๋ยวให้พี่กอให้อาหารเต่าเสร็จก่อนเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นกันต่อ ดูเด็กคนนั้นชอบขำใหญ่เลย
โอ้ยใกล้ๆสิเขากินไม่ได้
ต่อกันนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่กรงอะไรครับ กระต่ายดูผมมาให้กระต่ายโอ้ตั้งใจมากเลย
ไปให้ตัวนู้นน่ะ
มาเต็มเลยอ่ะไหนอ่ะ ไหนมาเร็วมาเร็วไม่เห็นมีตัวไหนมาเลย นี่เขารอตรงนี้นี่มาตรงนี้
มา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 
อ่าแล้วคนเด็ก
ให้เลยมา มา เดี๋ยวดูเรียงกันนี่นี่นี่ตัวดำเนี่ยตัวดำ
อืมอืมอืม อ่ะนี่ตัวไหนกินของพูม่าบ้างเนี่ย
อ่ะตัวนี้ตรงนี้เร็ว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 
อ๋อ อ๋อ
ก็
อืมขอขอพี่กอนะครับขอพี่กอ่ให้มั่ง
ใช ครับหมดแล้วขาลอยครับหมดแล้วเพราะว่าก็มี
โอ้
romper เมลโอ้ย romper มันไม่นี่หรอก
โอ
มันเข้าไปใน้เหน็บไปแพมเพิร์สก็เปื้อนขี้เปื้อนเยี่ยวตลอด
สุดยอดเลยครับ ขอใหญ่เลย มาขอใหญ่เลยอ่ะ มาชอบกระต่ายไหม
แล้วก็โตแล้วเขาไม่มาใส่แล้ว romper นะ
พี่กอชอบกระต่ายไหม
ชอบมากหนูชอบกระต่าย
ต้องใส่กางเกงกางเกงตัวเสื้อยืดตัวแค่นั้นแหละ
อ๋อชอบกระต่ายกลัวไหม อืม
บอกเดี๋ยวก่อนรอก่อนควรจะซื้อรองเท้ายังไม่ได้ซื้ออยู่เลย
นี่
อืม
ตัวนี้ก็บ้า
ชอบไหมชอบกระต่าย
มาแล้วมาแล้วตัวนี้มาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้ว
นี่แล้วไม่ใช่ แย่งมันแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เนี่ยมาดูใกล้อ่ะ กระต่ายกินไงอ่าป้อนเองให้น้องป้อนเอง นี่แบบป้อนใกล้ เอาเอาเอาเอ้ยนั่งเลยครับอืม
มาแล้ว
ป้อนเร็วป้อนเลยลูกป้อนเลย
เนี่ยตัวนี้ทำไมไม่ป้อน
เอาป้อนนี่นะคุณมาป้อนเนี่ย อ่ะพี่กอป้อนยัง
เนี่ยเหลือแค่สองชิ้น
อ่าป้อนเลยพี่กอป้อนเลย อ่าให้น้องสุดท้าย
หมดแล้ว แต่เราไปให้
เย้หมดแล้ว
ไปเราจะไปให้หนูแฮมสเตอร์
ต่อไปให้ใช่เหรอ ถามพี่เขายังว่าให้อะไร
พวกแรก
เขาเรียกอะไรนะ
พวกแรก
ตอนนี้ พ่อก็ได้ไปถามชื่อมาแล้วนะครับตัวนี้เขาชื่อว่าอะไร
แอปปี้
แกบบี้
แอปปี้
อ่า ตอนนี้พี่กอจะให้อาหารแกบบี้ นี่แกบบี้ตัวน่ารักมากเลยนะ ก็ก็ขอหน่อยพี่กอ
ให้ไปแล้วก็มาโยน
โอ้วางใกล้ๆลูก
เขาอิ่มแล้ว
โอ้ ตัวนี้แกบบี้เขามีหัวอาหารเนี่ยเขาเรียกแกบบี้ หน้าเหมือนหมูมากเลยนะแต่ตัวเล็กเท่าหนู
หนูเหมือนหนู แต่เหมือนฮิปโปน้อยนะ
เหมือนฮิปโปเหมือนหมูเหมือนหนูผสมพันธุ์กัน
หนูไม่มีขน
อ่ะเอาให้ใกล้ๆลูกเขากำลังกินแล้วนะ โอ้ยไม่โยนให้ดีๆ นี่ดูพี่กอให้โอ้โห แตกตื่นแตกตื่นพี่กอตกใจ
Oh, I am so sorry.
อ่า I am sorry โอ้
I am so sorry.
โอ้ no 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 ผมว่า no no no
No ลูก no
อุ้ย <laughs> ตกใจเลยอ่ะว่าตกใจเลยอ่ะ
Oh.
<laughs> ตกใจตกใจ โอเค
bye bye กันนะ
bye bye ก่อนแล้วพี่กอมาพี่กอมาอยู่กับน้องก่อน มาอยู่ตรงนี้ก่อน
bye bye หนูด้วย bye bye หนูด้วยพี่กอเอาของไปเก็บแป๊บนึง bye bye
อืมหนูมีหนูแฮมสเตอร์ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่นะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
เอาภูมิ